เหล็กเส้นข้ออ้อย กับเหล็กเส้นกลมแตกต่างกันยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมโตต่อเติม วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงว่าเหล็กเส้นข้ออ้อยกับเหล็กเส้นกลมแตกต่างกันยังไง ตัวเหล็กเส้นข้ออ้อยเนี่ยนะครับสังเกตดูว่าจะมีลักษณะเป็นป้องๆนะครับ เหมือนข้ออ้อย เพื่อให้คอนกรีตยึดเกาะ โดยชั้นคุณภาพของเหล็กข้ออ้อยเนี่ยมี สาม ชั้น เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ แล้วก็ เอส ดี ห้าสิบ ครับ ซึ่งเหล็กข้ออ้อยตัวนี้จะเหมาะสำหรับการใช้งานในอาคารสูง อาคารใหญ่ งานเขื่อน โดยในงานก่อสร้างนะครับ จะนิยมนำเหล็กข้ออ้อยเนี่ยมาใช้เป็นเหล็กยืนหรือเหล็กเมนในคานในเสา ต่อไปนะครับในส่วนของเหล็กเส้นกลม เหล็กเส้นกลมเนี่ยสังเกตดูได้ว่าผิวจะเรียบเป็นเส้นกลมเลย ชั้นคุณภาพของเหล็กเส้นกลมเนี่ยครับมีอยู่แค่ชั้นเดียวคือชั้น เอส อาร์ ยี่สิบสี่ โดยเหล็กเส้นกลมเนี่ยจะแตกต่างกับเหล็กข้ออ้อยโดยที่การยึดเกาะของคอนกรีตเนี่ยจะดีไม่เท่านะครับ แล้วก็เหล็กเส้นกลมเนี่ยจะเหมาะแก่การนำมาใช้เป็นเหล็กปอกนะครับ เหล็กปอกในคานในเสาที่มาวิ่งรัดรอบเหล็กเส้นข้ออ้อยอีกทีนึง เหล็กทั้งสองชนิดเนี่ยครับมีความสำคัญในการใช้งานเนี่ยแตกต่างกัน ยังไงก็เลือกใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ ขอบคุณครับ